การฝึกสมาธิเพื่อการพัฒนาจิตและปัญญา Insight Meditation หรือวิปัสสนากรรมฐาน เป็นแนวทางสำคัญในพระพุทธศาสนาเพื่อการรู้แจ้งและหลุดพ้นจากทุกข์เราจะมาอธิบายอย่างละเอียดในหัวข้อต่างๆ ดังนี้ 1. ความหมายของสมาธิสมาธิสมาธิหมายถึงความตั้งมั่นของจิตใจในอารมณ์เดียว ไม่ฟุ้งซ่าน เป็นจิตที่แน่วแน่สงบมั่นคงแบ่งได้เป็น3ระดับขณิกสมาธิ สมาธิระยะสั้นใช้ในการเจริญสติขณะทำกิจวัตรประจำวันอุปจารสมาธิ สมาธิใกล้จะเข้าถึงฌานจิตเริ่มละเอียดขึ้นอัปปนาสมาธิ สมาธิที่แน่วแน่เต็มที่เป็นฌานขั้นสูง จิตสงบอย่างลึกซึ้ง2วัตถุประสงค์ของสมาธิเพื่อฝึกจิตให้สงบไม่ฟุ้งซ่าน เพื่อใช้เป็นพื้นฐานในการเจริญปัญญาวิปัสสนาเพื่อพัฒนาความรู้สึกตัวสติเพื่อละกิเลส และความยึดมั่นถือมั่นเพื่อเข้าถึงความจริงของธรรมชาติ 3. สมาธิกับปัญญา Insight Meditation เมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว จึงนำมาใช้ในการพิจารณาไตรลักษณ์อนิจจัง ความไม่เที่ยงทุกขัง ความเป็นทุกข์อนัตตา ความไม่ใช่ตัวตนการรู้เห็นตามความเป็นจริงเหล่านี้เรียกว่าวิปัสสนาญาณ ญาณปัญญาที่เกิด จากการเจริญสติ และสมาธิ4ขั้นตอนการฝึกสมาธิเพื่อพัฒนาจิต และปัญญา1เตรียมตัวสถานที่เงียบสงบอากาศถ่ายเทดีนั่งในท่า ที่สบายเช่นขัดสมาธิหรือนั่งเก้าอี้ก็ได้กำหนดอารมณ์กรรมฐาน เช่นลมหายใจอานาปานสติ2สมถกรรมฐานทำจิตให้สงบกำหนดลมหายใจเข้าออกพิจารณาว่าพุทขณะหายใจเข้าโธ ขณะหายใจออกหากมีฟุ้งซ่านให้กลับมาอยู่กับลมหายใจใหม่ 3. วิปัสสนากรรมฐานพัฒนาปัญญาเมื่อจิตตั้งมั่นให้พิจารณาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับกายและจิตสังเกตความเปลี่ยนแปลง ความคิด อารมณ์ เวทนาพิจารณาว่าเป็นของไม่เที่ยงไม่มีสาระ ไม่ควรยึดถือ 5 ประโยชน์ของสมาธิด้านจิตใจลดความเครียดวิตกกังวลมีสติรู้ตัวในทุกขณะจิตใจสงบเย็นและมีเมตตาด้านปัญญามองเห็นสภาวะธรรมชัดเจนขึ้นลดความยึดติดในตัวตนความคิด และความรู้สึกมีปัญญาในการแก้ปัญหาและดำเนินชีวิตอย่างมีสติ 6 คำแนะนำเพิ่มเติม ควรฝึกสม่ำเสมอวันละ 10-30 นาทีหรือมากกว่านั้น ตามสะดวกเริ่มจากการฝึกสติ ในชีวิตประจำวันเช่น ขณะเดินกินทำงานอาจเข้าร่วมคอร์สปฏิบัติธรรมเพื่อฝึกอย่างจริงจัง ขอบคุณที่ชมคลิปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ